กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องหน้าที่และความรับผิดชอบนะคะ สัญญาณจากอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้มาคุยกันเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบและสืบเนื่องมาจากกรณีของ การ ยึดบ้านผิดหลังนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ
งงมาก
ยึดบ้านผิดหลังก็โอเคเอาละมันเกิดขึ้นแล้วเราก็คง คงไม่ไม่ว่ากันนะแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยมันน่าจะต้องคิดกันใหม่แล้วมันยึดยังไงมันถึงผิด
ค่ะ
ทีนี้โอเคออมสินเขาก็รับผิดชอบไปแล้ว มันยังเหลืออีกตัวนะที่ผมอยากจะคุย
ค่ะ
คือวันนี้กรมบังคับคดีเนี่ยเงียบกริบเลยนะ ไม่พูดอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ น่าจะพูดอะไรหน่อยใช่ไหม
คือการยึดทรัพย์ ชาวบ้านไปยึดไม่ได้ มันจะต้องให้คนอื่นให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเข้าไปยึด
ค่ะ
นี่เวลาเจ้าพนักงานบังคับคดียึดเนี่ย มันยึดยึดแล้วนี่จะไม่ตรวจสอบเลยเหรอ
ค่ะ
คือผมตั้งคำถามไง ราชการตรวจสอบเลยเหรอหรือว่าเป็นความผิดของ ธนาคารออมสินที่ชี้ชี้และชี้ผิด
อืม ค่ะ
ชี้ผิดเป็นเรื่องของธนาคารผมว่ามันไม่ใช่ราชการต้องรับผิดชอบด้วยก็คือว่าหมายความว่าถ้า ถ้าไปยึดยึดแล้วเนี่ยราชการควรจะตรวจสอบด้วย
ค่ะ
ว่าถูกต้องตามที่เขาบอกหรือเปล่า ไม่ใช่ไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นก็อีกหน่อยก็ ไม่มีความรับผิดชอบอันนี้นะครับซึ่งว่าอยากฟังว่า กรมบังคับคดีจะว่ายังไง นะครับ
ค่ะ
มันเป็นหลักประกันหน่อยคือถ้าราชการไม่รับผิดชอบเลยต่อไปก็แย่หมด ไม่มีใครทำอะไรฝากเป็นข้อสังเกตไว้แค่นี้ครับเอาละ
ค่ะ
ลองว่าของเราต่อเลยครับ
คำถามเริ่มที่คุณอัชราค่ะ อาจารย์บอกว่า เอ่อ มีคอนโดแล้วก็ให้คนอื่นเช่า ปรากฏว่าผู้เช่าเนี่ยไม่จ่ายค่าเช่าเดือนนี้เข้าเดือนที่สองนะคะ ก็เลยไปดูที่คอนโดนะ คอนโดก็ถูกปิดล็อกจากด้านนอกอะนะคะ แล้วก็ติดต่อผู้เช่าไม่ได้เลย
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าแล้ว
ครับ
เอ่อ ตามกฎหมายเนี่ย เอ่อ ต้อง ต้องผู้เช่าต้องไม่จ่ายค่าเช่ากี่เดือนเราถึงจะดำเนินการอะไรได้เหรอคะอาจารย์
เดือนเดียวก็บอกเลิกสัญญาได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
บอกเลิกสัญญาแล้วขับไล่เลยทีนี้เรื่องเช่าเนี่ยมันมีประเด็นอยู่นะที่เราเจอบ่อยตอนนี้คืออะไรคือเช่าแล้วเนี่ยของรกเต็มบ้านเลยเนี่ย
ค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ
ฝากถึงผู้ให้เช่านิดนึงผู้ให้เช่าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ที่จะเขาเรียกอะไรที่จะเข้าตรวจดูอาคารของตัวเองได้เป็นครั้งคราว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันหนึ่ง ฝากผู้เช่านิดหนึ่งผู้ให้เช่าผู้ให้เช่าควรจะมีกุญแจและเวลาตกลงกันเนี่ยจะขอตรวจเดือนละครั้งยังดีกว่าครับ
ค่ะ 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 เพราะไม่อย่างนั้นนี่หลายๆเดือนหรือเป็นปีไปทีนี่หงายท้องเลยนะคะ
โอ้โหเห็นแล้ว
มันเจอมาหลายรอบแล้ว
ไม่ไหว ครับ
นะคะ ท่านต่อไปคุณนุชรีนะคะ ทำงานอยู่ที่เต็นท์รถแห่งหนึ่งนะ เธอบอกว่ารายได้ก็มาจากเงินเดือน ซึ่งไม่มากมายกับค่าคอมมิชชั่นนะ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คอมมิชชั่นก็ก็ได้พอสมควรนะคะ แต่ว่าทำงานมาสองปี เธอบอกว่าทางเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยไม่มีการขึ้นเงินเดือนให้เลยนะคะนะ แล้วก็เหตุผลที่ให้ก็คือว่าก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเงินเดือนไม่ต้องขึ้น ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เจ้าของรถทำแบบนี้มันถูกต้องตามหลักการกฎหมายแรงงานไหมคะเนี่ย
คือไม่ถูกหรอกครับมันต้องมีถ้าจ้างเป็นพนักงานต้องมีประกันสังคมต้องมีอะไรอีกหลายตัวและการปรับเงินเดือนก็ปรับตามตามและมันมีปรับตามความสามารถและปรับตามระยะเวลาด้วยครับ
ค่ะ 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 ส่วนท่านต่อไปคุณพินิจ อันนี้เขาขอเป็นความรู้ค่ะอาจารย์ เขาบอกว่าเรื่อง แปด ปีนายกก็จบไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าจะมีการเลือกตั้งกันประมาณพฤษภาปีหน้านะคะ นะ เขาสอบถามมาว่าแล้วเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยมันมีอะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
มันมีก็ครบวาระอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองก็ถ้ายุบสภา ยุบสภาก็เลือกตั้งได้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วคืออย่างนี้แนวโน้มที่บอกว่าอาจจะมีเลือกตั้งปีหน้าพรรคการเมืองเริ่มหาเสียงเริ่มเตรียมตัวกันนี่ อาจารย์ว่าแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงคะ
คือของปีหน้าเนี่ยมันครบวาระ
ค่ะ
ครบวาระสี่ปีนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะน่าจะเลือกก่อนหลังจากประชุมเอเปก ถ้าท่านนายกสั่งยุบสภา
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าความไม่ลงรอยกันของพรรคการเมืองในร่วมรัฐบาล
<chuckles> ค่ะ
หรือความ ได้เปรียบทางการเมืองก็แล้วแต่อันนี้เป็นวิธีคิดทางทางรัฐศาสตร์นะครับถ้ารัฐบาลคิดว่าพรรคการเมืองตัวเองได้เปรียบก็อาจจะชิงยุบซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเองครับ
ค่ะ คุณบัญชาสอบถามแทนน้องชายนะคะ คือน้องชายทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วไปยักยอกทรัพย์สินนายจ้าง มูลค่าความเสียหายเบ็ดเสร็จประมาณ สี่แสน บาท น้องชายก็ยอมรับว่าทำผิดจริงนะคะ แต่ว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรจะจะใช้ให้กับทางเจ้าของบริษัท แล้วครอบครัวก็ก็ไม่มีทรัพย์สินจะช่วยใช้คืนให้เหมือนกัน ก็เลยสงสัยว่าตอนนี้ถูกดำเนินคดี สมมติถ้าเกิดยอมรับแล้วก็แบบให้ให้ศาลตัดสินคดีไปเลยเนี่ย แนวโน้มจะติดคุกนานไหมคะอาจารย์
ก็ไม่นานครับถ้าต่างในก็จำคุกแน่ว่าแต่ว่าผมแนะนำว่า อย่าอย่าเพิ่งนั่นเลยขอเจรจาไปก่อน
ค่ะ
ที่ระยะเวลาไปได้สิ้นปีต้นปีหน้าก็ยังบาท หรือผ่อนชำระบางส่วนแค่นั้นบางทีได้รับการลดการลงโทษครับ
ค่ะ ค่ะ คือถ้ายอมเจรจาว่าเราจะรับผิดชอบผ่อนชำระเท่าไหร่ยังไงก็ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับนั่น ยอมนั้นก่อนและพยายาม พยายามหน่อยคือต้องยอมรับว่าเราเอาก็ปกติจริงเราก็ต้องคืนเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปคุณสุเทพนะคะขับรถตามรถคันหนึ่ง เขาบอกว่าเขาก็ทิ้งระยะห่างพอสมควร ปรากฏว่าฝนมันตกด้วย แล้วคันหน้าเบรกกระทันหัน นะเขาก็เลยชนท้ายไปแต่ก็เสียหายไม่เยอะนะคะ นะคู่กรณีลงมาจากรถก็คือเรียกร้องจะเอาแต่เงินไม่ยอมให้ตามประกันนะคุณสุเทพก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปตกลงกันที่โรงพักก็แล้วกันให้ขับตามมาปรากฏว่าพอถึงโรงพักเขาไม่มาค่ะอาจารย์ก็หายไปเลยก็เลยสงสัยว่าแล้วแล้วอย่างเงี้ยนะเขาจะไปเรียกร้องความเสียหายอะไรทีหลังได้หรือเปล่าหรือเราควรทำยังไงดีคะอาจารย์
เราลงประจำวันไว้ก่อนผมว่ารถที่เขาชนรถที่เราไปชน
ค่ะ
ผิดกฎหมายหรือเปล่า ถึงไม่ไปตรวจ
อืมเลยเลยไม่กล้าไปสนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่เราก็ลงประจำวันไว้ก่อนแล้วรถก็เสียหายแล้วตีละ
ค่ะ
คือเป็นความรับผิดชอบอ่ะผมผมบอกแล้วไงว่าเราต้องรับผิดชอบเราชนเขาค่าเสียหายเขาประมาณเท่าไหร่เราก็เขียนไว้แต่ว่าเราก็พร้อมจะจ่ายอะนะ
ค่ะ
คุณไม่แสดงตัวไม่รู้จะจ่ายใครกันเจ้าที่แหละครับ
ค่ะแล้วก็ท่านสุดท้ายคุณสมภพนะคะคุณพ่อเป็นอัลไซเมอร์ก่อนหน้านี้ก็เคยหายตัวไปนะก็ใช้เวลาตามหากันเรียกว่าข้ามวันกว่าจะเจอนะคะพอรู้ว่าคุณพ่อหายเนี่ยคือสิ่งที่เขาทำเขาบอกว่าเอาไปแจ้งความแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รับแจ้งความบอกว่ายังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหลักการตามกฎหมายเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะอาจารย์
ตำรวจโรงพักนี้สอบตกแล้วครับเขาให้รับแจ้งเลย
ค่ะ
มันเลิกไปแล้ว
รับแจ้งเลย
โมงเขาเลิกแล้วไม่รู้โรงพักไหน
อ๋อค่ะ
สอบตกแล้วเนี่ยผบตรรู้ว่าคงแย่ละ
ค่ะค่ะ นะคือคือจะเป็นวัยไหนยังไงก็แล้วแต่ถ้าหายไปเนี่ยต้องรับเลยใช่ไหมคะทันทีเลย
ครับ คือ ผมใช่ครับผมคิดว่าหายไปนาทีใครแจ้งหรอก
ค่ะ นะคะ
แต่ก็ต้องแสดงเขาต้องหายแหละ
ค่ะ
ตำรวจเขาได้ยกเลิกไปแล้วเรื่องยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาให้รับแจ้งก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลเก่านะคะนี่ก็ต้องต้องเข้าใจกันนะคะวันนี้เติมมาอีกหกคำถามค่ะอาจารย์รวมกับเมื่อวานก็เป็น หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
ค่ะมาอีกแล้ว
เอาล่ะวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
นะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด